วิดีโอนี้ครูจะพาพวกเราไปเก็บข้อมูลโดยไปค้นหากลุ่มเป้าหมายสำหรับคนที่ดูวิดีโอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกโพสต์ที่เป็นโพสต์นิยมบนเพจของเรานะคะ เราสามารถทำตามครูได้เลย สร้างกลุ่มเป้าหมายไปไปที่กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองได้เลยค่ะ และไปที่วิดีโอนะคะ กดถัดไปตรงนี้ เราเลือกเลยค่ะ จะเอา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ในที่นี้ครูจะคัดกรองเอาเฉพาะคนที่ดูจบ และไม่ได้เลือกแค่วิดีโอเดียวนะคะ จะเลือกวิดีโอหลักๆของเพจเลยนะคะ กดเลือกวิดีโอได้เลยนะ อย่าลืมกดเปลี่ยนเพจนะคะ ให้สังเกตก่อนว่าใช่เพจนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้ถ้าเรากดเลื่อนดูเห็นไหมคะ มันจะมีหลายหน้า เห็นไหม มันจะมีหลายหน้านะคะ แต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ย เราสามารถเลือกวันที่ตรงนี้ได้ค่ะ ครูกดเลือกวันที่ตรงนี้นะคะ โดยอันแรกครูจะหาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้ว ไปดูไปพร้อมกันค่ะ สิบสาม พฤษภานะ มีไหมเอ่ย โอเคมี เห็นไหมคะ อันนี้เป็นโพสต์ที่ครูไปเยี่ยมกะยะนะคะ พี่ยะนั่นเอง อยู่จังหวัดกระบี่นะ แต่ว่าเขามาซื้อ บี เอ็ม ที่กรุงเทพนะคะ ใกล้บ้านครูด้วย อ่า คนนี้ก็เซอร์ไพรส์ครูเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่ามีธุระที่ศูนย์ บี เอ็ม ไอ้ครูก็เข้าใจว่า อ๋อ ได้เทคนิคครูไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วขายดีมาหลายสินค้า แล้วคิดว่าจะเป็นตัวแทนขาย บี เอ็ม หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย หรือว่าออก บี เอ็ม จริงๆด้วย เซอร์ไพรส์ครูนะคะ อันนี้เห็นยอดตัวเลขไหมคะ อ่า สามแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คนที่เห็นโฆษณานี้ แต่ที่เราเลือกมาคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนที่ดูจบ ดูจบจริงๆอาจจะไม่ถึง สามแสน อาจจะเป็นแค่ ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกรองให้เรา กดยืนยันค่ะ อ่า ยังไม่พอนะคะ กดเลือกวิดีโออีกค่ะ แก้ไขวิดีโอเข้าไปอีกนะคะ เลือกพฤษภาคม สองห้าหกหก สิบสี่ พฤษภาคม อ่ะ ก็เป็นวันเดียวกัน ปึ๊บ นะคะ ก็เป็นของน้องฟีน่า อ่ะ คนที่ดูก็ประมาณแสนสองใช่ไหม ยังไม่พอค่ะ นะคะ กดเข้าไปอีก ไปดูวันที่หนึ่งกันยา สองห้าหกหก หนึ่งกันยา หนึ่งกันยา สองห้าหกหก ดูสิ อ่า วิดีโอของน้องก้อย ซึ่งคนจะดูอยู่ที่ประมาณ นี่ อันนี้นะคะ เห็นไหมจะมีคนดูวิดีโอใกล้เคียงกันภาพหน้าปกเหมือนกัน แต่เลือกอันนี้นะคะ เลือกอันที่เยอะที่สุด ยังไม่พอ อันนี้สามแบบคิงๆแล้วนะ ยังไม่พอค่ะ ยี่สิบเก้า เออ ที่ครูไปเยี่ยมลูกศิษย์ อ่า อันนี้นะคะ อันนี้ที่นราธิวาสเหมือนกันนะคะ บูกิต บูกิตนะ ตำบลอำเภอนะคะ ตำบลบูกิตอะไรสักอย่าง เสร็จแล้วยังไม่พอ มีอีก ก็จะมีวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา ก็จะเป็นภาพนิ่ง ก็คือวันเดียวกันเลยเนาะ ก็เป็นภาพนิ่งนะคะ อันนี้เอาเฉพาะวิดีโอนะคะ มันจะไม่ขึ้นถ้าเป็นภาพนิ่ง ทีนี้เอาของบางรันไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ ครูไปโพสต์ อ่า โพสต์วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก อ่า โพสต์นี้นะคะ นี่ แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะคะ หมดหรือยัง อ่า ยังไม่พอ ก๋วยเตี๋ยวโอ่งโรงนา วันที่สามธันวาคม มีไหมเอ่ย อ๋อ นี่ไง โอเค อ่า ได้ไหม ได้ หมดหรือยัง ยังไม่หมด ไปดูน้องเบน คนนี้เป็นเจ้าของเพาะพันธุ์ลูกกุ้งนะคะ ปังมาก ตอนนี้ก็คือติดต่อครูทุกคนเลยที่ว่ามาเนี่ย นะ เรียนกับครูติดต่อครูทุกคนเลย สิบห้ากันยา สิบห้ากุมภา สิบห้ากุมภา มีไหมเอ่ย อันนี้เปล่า กันยา ยี่สิบเอ็ด ปึ๊บ โอ้โห นะคะ คนนี้น้อง น้อง น้องหญิงยาดา นะคะ โอเค แล้วก็ ยี่สิบหก กันยา ยี่สิบหก กันยา มีไหมเอ่ย อ่า นี่ มีเหมือนกัน โอเค เรียบร้อย อันนี้ครูเลือกวิดีโอมาทั้งหมดแล้วนะคะ เป็นทุกคนที่จะต้องดูวิดีโอทั้งหมดนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออันใดอันหนึ่งนะคะ ที่ดูจนจบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนยันค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งวิดีโอนะคะ ย้อนหลังไป สามร้อยหกสิบห้า วันกันไปเลยค่ะนะคะ อ่ะ หรือตรงเนี้ยเราจะใส่ย้อนหลัง เก้าสิบ วัน ก็คือได้คนที่ยังแบบมีความติดตามเราอยู่นะคะ สามสิบ วันก็ได้ สิบห้า วันก็ได้ อยู่ที่เราเลยนะ แต่ละธุรกิจไม่เหมือนกันเอาไป create นะคะ แต่บางคนคือที่ทักมา สามสิบ วันที่ผ่านมาแสดงว่าเขาซื้อแล้ว อันนี้หนูสร้างกลุ่มไว้ให้ตัดออกก็ได้นะคะ แต่ของครูคือครูทำ สามร้อยหกสิบห้า วันก็คือ หนึ่ง ปีกันไปเลย ทุกวิดีโอยิงแอด อันนี้กี่แอดคะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยครูก็จะคัดลอกติดมือไว้ก่อนนะคะ กดสร้างกลุ่มเป้าหมายไปเลยนะทีนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูก็จะมายิงโฆษณาสำหรับคนที่ดูวิดีโอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนจบทั้งหมดนะคะ ทุกวิดีโอของครูนะ แต่ก็นะเป็นวิดีโอชุดใหม่ที่เขายังไม่ได้เคยเห็นโฆษณาของเรานะคะ โอเคค่ะ วิธีนี้ก็แม่นยำมากๆ แล้วก็ได้กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำและชัดเจนมาก เอาเทคนิคที่ครูมอบให้ในวันนี้ไปต่อยอดไปปรับใช้นะคะ ขอให้พวกเราทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆจ้า แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ